เดี๋ยวดูก่อนนะว่า buff อี เอ็กซ์ พี ผมจะหมดตอนอีก ยี่สิบ นาที โอเค เดี๋ยวจบ ยี่สิบ นาทีนี้เดี๋ยวเราจะไปไล่ฆ่าคนกัน เก็บเวลยังไงวะ ผมเห็นคนหนึ่งเวลโคตรเยอะเลย เนี่ย เก็บเวลไงอะ สอนหน่อยดิ ลงธาตุใช้เพชรด้วยไวมากได้สามครั้งต่อวัน อ๋อเออว่ะ ไม่ได้เคยได้ลงธาตุเลย ว่าจะลองลงหกสิบดู ถ้าไม่นับดันธาตุอะดันไหนคุ้มสุด ในสามอันเนี้ยอินอัพเวลเหรอเดี๋ยวผมลงดันธาตุก่อนแล้วกัน ไหวป่าวะเนี่ยหกสิบผมห้าเก้าของก็โอเค โหเฮียยากนะเนี่ย ไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ โหไม่ไม่ให้อะไรเลยเหรอ โหคือถ้าแพ้ธาตุมานี่คือแม่งอย่างหนัก อ่าโอเคถ้าเราชนะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันครับ ก็มาดิบอสหนึ่งหนึ่งก็คือได้อยู่แล้ว อือหืออือหือติดคีดีจังเลยอ่ะ เออโอเค โอ้ อย่างนี้ผมฟาร์มเร็วเลยนะได้เกือบเวลเลยนะเว้ยคนดูดูดิเออแล้วถ้าเกิดลงดันธาตุได้อีกปะวะต้องใช้เพชรนะดิแต่ถือว่าเวลไวมากๆนะถือว่าเวลไวสุดๆเลยนะเว้ยเออเอาเพชรมาลงดันธาตุไล่เลเวลดีกว่าเพราะว่าของผมก็ตันแล้วอะไม่รู้จะเอาอะไรแล้วอะเกม
คะ
Rohan Mobile ครับผมนะฮะเป็นเกมที่มีระบบ trade trade ตัวละครได้ด้วยคือถ้าเราแบบว่ามี ไอ ดี เดียวกันเราสร้างได้หลายตัวมันก็แบบใส่ของใส่ในไอเนี้ยได้ครับขาย item ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมแบบสมมติว่าคุณผู้ชมอยากได้แบบเป็นเงินจริงใช่ปะคุณก็คุณผู้ชมก็ขายคนในเกมเนี่ยไปคุยกันเองว่าจะขายอะไรยังไงนะครับเนี่ยครับแล้วก็ใส่ชื่อของของคนคนนั้นไปนะครับคุณผู้ชมก็จะขายได้ในราคาที่เป็นเงินจริงแล้วก็ได้เงินในเกมด้วยนะครับผมชอบตรงที่แบบเวลาอัพ status ตัวละครเนี่ยมันมีหลายสายเว้ยเราสามารถเลือกที่เลือกอัพ skill อัพ status ให้มันแบบดีๆเหมาะสมกับเราในสิ่งที่เราอยากเล่นอะไรแบบนี้นะครับมันสำคัญมากนะในการอัพอะไรพวกนี้นะครับแต่คือคุณก็รีได้เหมือนกันนะรีได้นะครับ ห้าพัน เองแล้วก็มี อาร์ วี พี ด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่ อาร์ วี อาร์ อาร์ วี อาร์ ก็คือเหมือนแบบมันเป็นบอสอะกิจกรรมมันมีทุกวันพวกตีบอสพวกตีเมืองอะไรเงี้ยแล้วก็จะได้ของได้เงินได้ภาษีตามที่เราเข้าร่วมล่าบอสอะไรเงี้ยเนี่ยซึ่งผมอยากล่ามากตอนนี้ผมจะหกเนี่ยหกสิบละลงรอบนี้เสร็จคือหกสิบละมีชิงปราสาทมีชิงเมืองด้วยนะครับเหมือน Guild Wars อะเอาง่ายๆอะเดี๋ยวพอคุณเล่นจนเลเวลเยอะๆลึกๆแล้วอะคุณจะรู้ว่าเกมนี้มันโคตรมันไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนตอนนี้ว่าเลเวลเริ่มยากแล้วฮะแต่ตอนหลังก็จะยากแบบสุดๆแต่เกมนี้มันเน้นมันเน้นแบบปาร์ตี้กันนะครับปาร์ตี้แล้วก็ฟาร์มด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับพอช่วงเลเวลแบบหลังๆอ่ะเราจะเจอแต่เมืองแดงๆละเมืองแดงอย่างเดียวคือแม่งฟรี PVP ละปะเดี๋ยว ไปลองตีบอสกันสักหน่อยวันนี้ แล้วก็เดี๋ยว PVP ไล่ฆ่าแล้วก็เวลาปาร์ตี้อ่ะเขาบอกปาร์ตี้ได้เต็มสุดแปดคนแล้วจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะสมมุติว่าอ่ะผมชวนใครก็ได้มาให้มันเต็มเต็มแปดคนก็คือไม่ต้องอยู่ด้วยกันมันก็ได้ใช่ปะ
เห็นเขาว่างั้นแต่ไม่รู้ว่าจริงเปล่า
ไอ้นี่ผมลงอันเดิมป่ะหกสิบป่ะทำไมผมรู้สึกว่ามันโหดขึ้นวะ เนี่ยเลเวลหกสิบ มันมันดูโหดโหดจังวะคนดู ผมปรับยาเพิ่มดีกว่าห้าสิบไม่น่าพอละ เจ็ดสิบห้าแล้วกัน โอเค รับทุกอย่าง เอส ที อาร์ Deck เถื่อนเถื่อน
ไหนดูซิตี้สิบเปอร์เซ็นต์
ไงกูรับบ้าง หมวกเขียว strength สามเอ็ด Dex ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ruby ดีป่ะวะ อันนี้ดีป่ะวะ ใช่ผมเล่นดาบคู่ครับ กลางๆเหรอ ผมอยากได้ของ top เลยอะไม่เอากลางๆอะเพราะว่าตอนนี้ที่ผมใส่อยู่คือกระโปกมาก หกสิบแล้วเว้ย เด็ดเคไม่เจอคนเลยว่ะ ไหนลองไปบาลันดิ บาลันอาจจะเจอ เอ้ย อ่า I'm sorry จักรจี้หัวใจนะเพื่อนนะ อุ้ยมึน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 เนี่ยผมตามแม่งไม่ทันไอสัตว์เอ้ยไม่มี skill จะตามมัน ไปไหนอะเพื่อน stun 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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วตามดิตามดิอย่าหยุดอย่าหยุด สวย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไกซานแม่งเลยเมืองนี้เดือดเดือดเมืองนี้เดือดเดือด ฮ่าฮ่า เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิ ตีดิตีดิ ตีดิ ตีดิ เอาดิเอาดิ เอาดิ อุ้ยลุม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 อุ้ยลุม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 กูโดนลุม กูโดนลุม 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 กูโดนลุม
เธอไปพีพีแล้วเหรอ
กูโดนลุมไอ้เหี้ย กูโดนลุม กูโดนลุม โอ้โหไอ้สัส โอ้ อย่าให้กูเรียกพวกนะมึงอย่าให้กูเรียกพวกนะมึงโอเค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 เดี๋ยวลองไปตีดูครับซาลาสอยู่ดาเวกาวานดาเวกาวานอย่าสะพึ่ง stream snipe มาฆ่ากูนะขอฆ่าบอสหน่อยอยากลองฆ่าบอสเพื่อน เฮ้ยนี่ไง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  อุ้ย มึงเก๋าเหรอฮะ มึงเก๋าเหรอฮะ มึงเก๋าเหรอ เออเฮียมันของจริงเหมือนกันว่ะ เชี่ยเลือดมันไม่ลดเลย เลือดมันไม่ลดเลยคุณผู้ชม
ไหวไหมเธอ
โอ้โหเลือดมันไม่ลดเลย ไหนใครกูบอกกูโซโล่ได้มึงดูดิเลือดมันไม่ลดเลย ผมแทงไหวอยู่นะผมแทงไหวอยู่
ถ้าตี้เราไปยำมันจะแตกไหม
แม่งของจริงที่ฝ่ายแล้วไอ้บอลเฮียนี่เฮ้ยมีคนมามีคนมากิวเรามากิวเรามา เพื่อนกูมาแล้วพวกกูมาแล้วไอ้สัตว์พวกกูมาแล้ว
ให้ไปไหมเธอ
มาดิ มาดิอุ้ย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 แสบแสบแสบ อมตะอมตะอมตะ คือมอนมันเยอะเกิน มันต้องมีคนเคลียร์มอนด้วยโอ้เลือดลดไปปิ่มนึงไอ้สัตว์อุ้ยเฮียอมตะก่อนเกือบตาย โอ้ โอ้ อือหือ แม่งตามแต่ผมว่ะตอนเนี้ยแม่งล่อแต่ผม ระวัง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  อุ้ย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  มึงแจ๋วเหรอฮะ มึงแจ๋วเหรอ มึงแจ๋วเหรอมึงแจ๋วเหรอ มึงแจ๋วเหรอก็แจ๋วอยู่ เอาดิ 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 ไอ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 นี่เมื่อกี้ฆ่ากูนี่หว่ารอบนี้มาช่วยเว้ยเฮ้ยเออดีดีช่วยกันตีช่วยกันตีบอสช่วยกันตีบอส พันธมิตรกันก่อนพันธมิตรกันก่อน ใครแทงอยู่วะ
เธอปะ
พี่นายโตพี่นายโตแทงอยู่พี่นายโตแทงอยู่สวยพี่
พี่ในโต
คนที่เราเห็นหลอดเลือดมาหลอดมานานี่คือ
ตี้ไง
ตีเราใช่ไหม
ใช่
อ๋อวาลิสแทงเหรอไอสัตว์ธนูแทงเหี้ย เออคุณวาลิสของสุดเว้ย damage ผมก็เข้าเนื้อมันอยู่นะ
เออแทงแทงแทงมัน
สองหมื่นไปดิครับคีสองหมื่นไปดิครับเธอแบ่งเท่ากันยังอ่ะเผื่อได้ของ
แบ่งแล้วค่ะแบ่งแล้ว
เออ จะได้แชร์แชร์กันไป
ใกล้ตายแล้ว มีคนลากมา มีคนลากมอนมา นิดนึง
สวย ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ไหนเมื่อกี้ใครฆ่ากู ไอออสการ์เมื่อกี้จำไม่ได้วะไอมิดมันไม่เอาปล่อยไปดีกว่า เราไม่ฆ่าดีกว่าเราได้บอสได้ฆ่าบอสแล้วมันได้อะไรไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะพอละเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะปล่อยเวลแล้วนะคุณผู้ชมวันนี้